สวัสดีนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ เรามาดูความรักกันหน่อยซิว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ จะเจอกับความรักในรูปแบบไหน มีอะไรจะต้องระมัดระวังหรือ ต้องเตือนกันหรือไม่ เรามาฟังกันในคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัวแอดมาเลยได้เลยนะ บ้านเขียวนะจ๊ะค่าครูเริ่มต้นที่100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สิ่งแรกเลยเหนื่อยล้าค่ะ หมดพลังในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โสดอยู่ก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะมีคนดีๆเข้ามาสักทีเนาะ บางทีมีเข้ามามันก็ยังไม่ใช่ ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายจังเลยนะคะ คนในความสัมพันธ์ไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นัก แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นค่ะในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ หรือมีคนคุยอยู่แล้ว มองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างมีทิฐิให้กันและกัน มันเลยทำให้ความรักดูค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ หากคุณ โสดอยู่ใช้คนโสดก่อน คนโสดเนี่ยแม่หมอมองว่าถ้าคุณโสดอยู่แล้วคุณกำลังผิดหวังจากใครบางคนคุณไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาดามใจ แต่ตัวคุณเองต้องเปิดทางให้เขานิดนึงเนาะนะคะ จะมีคนให้ความสนใจคุณอย่างแน่นอน คนมีคู่นะชาวสองฟังไว้นะคะ ถ้าคุณมีแฟนเกิดวันศุกร์แล้วคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ แล้วคุณกำลังทะเลาะกันกำลังฟาดฟันกันเลยบอกเลยว่ามีคนเล็งแฟนคุณอยู่นะคะ คนวันศุกร์เนี่ยมีคนเล็งค่ะ มีคนให้ความสนใจค่ะ ถึงแม้จะยังไม่เข้ามาหาเราโดยตรง แต่ก็มองว่ามีความสนอกสนใจให้กับเราพร้อมที่จะพูดคุยหรือเป็นที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นชาวสองระมัดระวังนะคะระมัดระวังชาววันศุกร์อาจจะมีคนที่เขา take care มากกว่าคุณเนาะ มีความคิดมากค่ะนะคะ มีความหวั่นไหวนะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะเลิก ใจหนึ่งก็อยากจะ จบความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ แม่หมอสรุปสั้นๆง่ายๆ ถ้าคุณโสดอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีคนที่มันโอเคเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่ดีเนี่ยมีเข้ามา แต่เราอาจจะยังไม่ถูกใจไม่ชอบ หรือเราไปโฟกัสกับคนที่ไม่ดีทำให้เราในเดือนนี้อาจจะไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรคนมีคู่ค่ะ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็จะมีคนเข้ามาดามใจหรือเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์เลิกลาไหมอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเลิกลาเนาะนะคะ แต่ก็มองว่าเป็นเดือนที่อาจจะไม่ได้มีความสุขในชีวิตความรักสักเท่าไหร่นัก ชาวสองถ้าคุณเข้ามาแม่หมอบอกเลยนะ มีคนเขาจ้องที่จะ รักแฟนคุณอยู่ห่วงใยแฟนคุณอยู่ เพราะฉะนั้นหากคุณยังไม่อยากที่จะเสียคนวันศุกร์ไป แนะนำว่าให้ดูแลให้มากกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาววันศุกร์นะคะ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่ เลิกลานะคะ แต่มันก็ไม่ใช่เดือนที่ happy ending นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกที่สุดกับชาววันศุกร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน อะไรที่มันมีความสุขอยู่ตรงนั้นค่ะ อะไรที่มันทำร้ายเราหรือไม่มีความสุขเดินออกมา อย่าทำร้ายตัวคุณเอง เพราะคนที่จะทำร้ายเราได้มีแค่ตัวเราเองนะคะ เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นหาให้เจอความสุขอยู่ตรงไหน แล้วเดินไปหาความสุข ถ้าตรงนั้นไม่ใช่ความสุขก็เดินออกมาแล้วก็รักตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ใครฟังแล้วอยากดูดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยบ้านเขียวจ้า